โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ดึงภาพ HD เอ้ยไม่ใช่ดึงภาพ เนี่ยฮะที่มันขึ้นอยู่มาข้างหลังนะครับ ออกมาจากไฟล์ ROV นะครับ อย่างแรกให้ ทุกคน โหลดข้อมูลเกมให้เสร็จก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำนะ แล้วก็ให้โหลด ES File มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ขั้นแรกให้เรากดเข้าไปในนี้ครับ ES File เข้าไปที่ Android ครับ Data ครับ แล้วก็นี่ครับหาที่มันเนี่ย com.garena.game.kgts นะครับ กดเข้าไปครับ กดไฟล์ กด Extra ครับ แล้วก็กด อันนี้ครับ นี่ครับ ทั้งหมดนี้คือภาพเคลื่อนไหวนะครับ แนะนำให้รีบโหลด เดี๋ยวก็ ให้รีบเก็บไว้นะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่อัปเดตแผ่นใหม่เนี่ย อันเก่าจะหายไปนะครับ ให้เซฟไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสักอันแล้วกัน นี่ครับ เป็นของ Bright นะครับ ไม่มีเสียงนะครับ มีแต่แอนิเมชันขยับนะ ซึ่งโคตรเท่ นะครับผมนี่มีของ Sword Art Online นะครับ อันนี้เป็นหน้าล็อบบี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นหน้าล็อกอินนะครับ วิธีการเซฟนะครับ ให้เรากดกลับลงไฟล์นี้ครับ กดค้างที่ไฟล์ครับ กด Copy ครับ ก็เซฟไว้สักที่ที่เราจะเก็บไว้นะ เดี๋ยวผมเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ ครับ เข้าไปแล้วก็วางไว้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้คือวิธีการ เอาไฟล์ movie ออกมานะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนโหลด mod คิริโตะนะครับ เป็น mod skin นะครับ ไม่โดนแบนไม่หลุดนะครับ